สวัสดีค่ะ พบกับครูจี๊ดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ระบบย่อยอาหารกัน จะเป็นอย่างไร ตามมาเลยค่ะ ระบบต่างๆในร่างกายมีความสัมพันธ์กัน หากระบบใดทำงานไม่ปกติ จะส่งผลให้ร่างกายอ่อนแอ เกิดการเจ็บป่วย ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องเรียนรู้การทำงาน และการสร้างเสริมระบบต่างๆในร่างกาย เพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมแล้วไปเรียนรู้ระบบย่อยอาหารกันจ้า ระบบย่อยอาหาร ได้แก่ ฟัน ลิ้น ต่อมน้ำลาย คอหอย หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ทวารหนัก ตับ ตับอ่อน และถุงน้ำดี การสร้างเสริมและการดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบย่อยอาหาร 1. บดเคี้ยวอาหารให้ละเอียด 2. รับประทานอาหารให้ตรงเวลา 3. รับประทานอาหารที่มีกากใยมากๆ 4. รับประทานอาหารในปริมาณพอดีในแต่ละมื้อ 5. ไม่ควรนอนหลังรับประทานอาหารในทันที 6. ไม่ควรดื่มน้ำชา กาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ 7. เมื่อพบอาการผิดปกติของระบบย่อยอาหาร ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีสำหรับการเรียนรู้ระบบย่อยอาหารในวันนี้ หวังว่านักศึกษาคงได้รับความรู้ และมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ